วันนี้ยายพามาทอดปลาทูตัวเล็กนะคะ นี่ ตัวเล็กๆ ค่ะ ตัวน้อย ปลาทูน้อย น้ำมันไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าใส่ทอดแล้วก็ทิ้ง ทอดแล้วก็ทิ้งเลยน้ำมัน ทอดเสร็จแล้วก็ทิ้งเลย นี่น่ากินไหมคะทุกคน ปลาทูน้อย นี่ก็ทอดมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะพลิกแล้วนะคะ ดูซิว่าเหลืองหรือยังนะ กรอบหรือยังนะ กรอบหรือยัง กรอบหรือยัง น้ำมันใหม่นะคะ น้ำมันใสๆ เลย สีปลาทูก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ ตัวเล็กๆ อร่อยนะคะ ทอดปลาทูตัวเล็ก ตัวใหญ่ไม่ชอบกิน แต่ชอบกินตัวเล็ก เนื้อมันหวานอร่อย คนแก่ชอบกินปลาทูเล็ก เดี๋ยวจะตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกตาแดง ตำน้ำพริกตาแดงกินกับปลาทูทอด ทอดไปเรื่อยๆ จ้า ปลาทูของยายต้อยก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ น่ากินไหม นี่ เสร็จแล้ว เหลืองแล้ว ไม่เอาเกรียมมาก เพราะว่ามันจะแข็งค่ะ เกรียมมากมันจะแข็ง เอาขนาดนี้แหละ แล้วก็เอาขึ้นไปวางแบบนี้ก่อน ให้น้ำมันเขาสะเด็ดก่อนนะคะ เอียงกระทะแล้วก็ให้น้ำมันสะเด็ดไหลออกมา แล้วเราก็จะตักใส่จานนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว ทอดปลาทูให้อร่อยนะคะ